างไปทำล้อรถนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันเพราะว่ายางเนี่ยยางมันมียางแท้กับยางเทียมนะครับยางแท้ก็ยางพารายางเทียมก็คือยางที่เป็นมาจากยางมะตอยยางที่มันเป็นผลิตมาจากไอ้ไอ้ปิโตรเคมีในกระบวนการกลั่นนะครับในกระบวนการกลั่นน้ำมันมันก็จะได้ยางเทียมขึ้นมาดังนั้นเนี่ยถ้าราคามันมันเบียดกันไปถ้าราคาน้ำมันสูงเนี่ยนะครับราคายางแท้ก็จะแพงขึ้นด้วยล้อกันไปแต่ว่าที่ราคาข้าวเนี่ยรัฐบาลก็พยายามจะคิดโมเดลนั้นแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยปรากฏว่าทันทีที่รัฐบาลเริ่มดำเนินการแบบนี้เวียดนามครับปล่อยข้าวเลยแล้วอินเดียรีบปล่อยข้าวในสต็อกออกมาแข่งเพราะอะไรเพราะอินเดียเนี่ยบางประเทศเนี่ยเขา อินเดียนี่ไม่ใช่ผู้ส่งออกข้าวนะ เป็นผู้กินเป็นเขามีข้าวผลิตมาในประเทศและบางปีเขาก็ต้องนำข้าวด้วยเขาไม่อยากให้ข้าวมันราคาแพง เพราะถ้าขืนปล่อยให้ข้าวราคาแพงเนี่ยเขามีปัญหาดังนั้นเนี่ยอินเดียไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับที่จะให้ ราคาข้าวในตลาดโลกเนี่ยมันสูงขึ้นเขาก็ทำการ dump ข้าวในสต็อกเนี่ยออกมาเพื่อทำให้ราคาข้าวในตลาดโลกเนี่ยไม่ขยับทำให้โครงการนี้มีปัญหา แต่ว่ารัฐบาลไทยก็พยายามสังเกตว่าและเชื่อเลยฮะผมเชื่อมั่นว่ารัฐบาลไม่มีทางล้มโครงการนี้เด็ดขาด รัฐบาลเพื่อไทยยังเชื่อว่ายังสามารถในฐานะที่เราเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ของโลกคือคุณจะปลูกข้าวเพิ่มขึ้นมันก็ไม่ง่ายนะครับ มันไม่ง่ายนักนะการจะปลูกข้าวเพิ่มเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยรัฐบาลไทยจะต้องทำให้ประเทศผู้ส่งออกข้าวเนี่ยร่วมใจกัน อันเนี้ย ต้องไปดิวให้ต้องใช้ทางการทูต อย่างดียิ่งเพื่อจะให้ประเทศส่งออกข้าวอย่างเวียดนามเนี่ย ยอมที่จะกักข้าวไว้และพยายามส่งกำหนดราคาข้าวให้สูงขึ้น คือในอนาคตเนี่ยทิศทางมันชัดเจนมากนะครับว่าราคา อาหารน่ะ ราคาของอาหารมันต้องแพงขึ้นแน่นอนนะครับ คือคนมันคนมันเพิ่มขึ้นน่ะโลกเนี่ยมันมีคนเพิ่มขึ้นนะครับนี่เรื่องที่หนึ่งนะครับ แล้วคนมีฐานะมันคนคนชั้นกลางมันจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วคนมีฐานะก็จะเริ่มบริโภคอาหารเนี่ยบริโภคกันมากขึ้นนะครับประกอบกับพื้นที่ในทางการเกษตรเนี่ยที่ผลิตอาหารเนี่ยมันจะค่อยๆลดลง เหตุผลเพราะว่ามันจะมีเรื่องของพืชพลังงาน ดังนั้นเนี่ยนี่มันก็จะคือแนวโน้มนี่ชัดเจนมากว่าราคาอาหารโลกเนี่ยมันต้องแพง องค์การอาหารโลก World Food World Food Program เนี่ยนะครับ เขาก็ประเมินแล้วว่าในอนาคตเนี่ยจะเกิดปัญหาเรื่อง การขาดแคลนอาหาร จริงๆประเทศไทยไม่น่าจะถึงขั้นขาดแคลนอาหารนะครับ คือมองว่าเท่าที่ผมเคยได้ยินได้ฟังเนี่ยในกลุ่มสายนักยุทธศาสตร์ในสายพรรคเพื่อไทยไทยรักไทยกลุ่มเนี้ย เขามีความเชื่อว่าสุดท้ายแล้วประเทศไทยเนี่ยมันจะกลายเป็นครัวโลก นะครับแต่ว่าอุปสรรคสำคัญเลยที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถเป็นครัวโลกครัวโลกได้ตอนนี้เพราะว่า ราคาสินค้าในตลาดเนี่ยมันยังไประดับที่สูงไม่พอ สูงไม่พอ ดังนั้นเนี่ยนี่ก็เป็นความพยายามของรัฐบาลที่จะต้องพยายามต่อไปเพื่อจะทำให้ราคาอาหารราคาข้าวเนี่ยมันสูงขึ้นไปให้ได้และสูงให้อยู่ในระดับที่วันหนึ่งรัฐบาลไม่จำเป็นที่จะต้องลงไปจำรับจำนำข้าวอีกต่อไป วันนั้นโครงการรับจำนำข้าวก็จะได้ยุติบทบาทชาวนาก็สามารถขายข้าวได้ แต่ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือนี่คือเรื่องที่ค้านกันและกลายเป็นประเด็น มีความพยายามอย่างยิ่งนะครับ มีความพยายามอย่างยิ่ง จากผู้สูญเสียประโยชน์จากโครงการนี้ อย่างที่ผมเรียนนะมันมีคนเสียประโยชน์เยอะจริงๆผู้ส่งออกหลายรายเนี่ยมันเป็นเรียกว่า ผมเรียกว่าอะไรดีฮะ ตายอะฮะ เรียกว่าตายเลยจบ มันเป็นการทำให้ผู้ส่งออกเนี่ยไม่มีทางไปเลยครับ นะครับแล้วก็เป็นปัญหาอย่างนั้นเนี่ยผู้ส่งออกที่เคยส่งออกข้าวได้และเป็นคนกำหนดราคาข้าวเขากำหนดได้เลยว่าทุกปีเนี่ยเขาจะกำไรเท่าไหร่เขาไม่สนใจหรอกว่าชาวนาจะจะเป็นจะอยู่จะยังไงแต่เขากำหนดได้เลยว่าเขาต้องกำไรเท่านี้ทุกปีเขาต้องกำไรได้อย่างเงี้ยเท่านี้อย่างต่ำกำหนดเป็นผู้กำหนด ดังนั้นพอรัฐบาลเข้ามาทำหน้าที่ขนาดนี้เนี่ยแข่งเนี่ยก็ทำให้เกิดการเสียประโยชน์และโครงการนี้ก็ทำให้หลายคนไม่อยากให้รัฐบาลดำเนินโครงการรับจำนำข้าวอีกต่อไป เรื่องนี้แปลกจริงๆผมติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็มองเห็นความพยายามการวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่ตอนแรกที่ยังไม่เห็นเราคงราคาอะไรทั้งหลายแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถามว่ามันมีปัญหาภายในในเรื่องการจัดการไหมใช่ มันพอมีปัญหาอยู่จริงๆนะมีการวิจารณ์เรื่องเกี่ยวกับเรื่องปัญหาคอร์รัปชันที่นู่นที่นี่เรื่องการบริหารจัดการที่ทำให้มีภาระแบกรับกับรัฐบาลมากขึ้นนี่เป็นประเด็นที่รัฐบาลจะต้องพิจารณาและหาทางแก้ถามว่าคิดเห็นยังไงกับโครงการรับจำนำข้าวผมถือว่าโครงการรับจำนำข้าวนะเป็นโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่เป็นรูปธรรม ทำให้ชาวนาอยู่ได้เป็นรูปธรรมผมยังไม่เห็นชาวนาที่ไหนบ่น แต่ว่ารัฐบาลอาจจะต้องปรับตัวกับเรื่องนี้ได้ข่าวล่าสุดว่ารัฐบาลอาจจะปรับ ราคาข้าวรับซื้อข้าวนะครับนาปรังเนี่ยลงนะครับหรือข้าวทั่วไปเนี่ยนะครับ ที่ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิเขารับที่ สองหมื่น และข้าวหอมมะลิส่งออกเนี่ยไม่พอนะครับ คือข้าวหอมมะลิเนี่ย ส่งออกเนี่ยไม่พอ ไม่พอส่งออกแต่ข้าวนาปังเนี่ยข้าวเจ้าทั่วไปเนี่ยอันนี้มีปัญหาเพราะมันเหลือสต็อกเยอะ ข้าวเกรด เอ เนี่ยคนโลกนี้จ่ายได้จ่ายแพงกว่านั้นเยอะๆนะครับจ่ายแพงได้อีกเยอะเลยนะครับแต่ก็ข้าวนาข้าวข้าวเจ้าทั่วไปเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาดังนั้นรัฐบาลอาจจะต้องลด ตัวเลขในการรับจำนำข้าว อันนี้ก็ต้องดูกันว่าจะลดลงมาเท่าไหร่เห็นได้ข่าวว่าท่านรองนายกกิติรัตน์เนี่ยได้ออกมาพูดแล้วว่าอาจจะมีการปรับลดตัวเลขรับจำนำข้าว นาปรัง นะครับแล้วก็ข้าวนาปรังเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะปลูกอยู่ในพื้นที่ภาคกลางที่ชลประทานเนี่ยไปถึงปีหนึ่งปลูกได้สามครั้งดังนั้นเนี่ยถ้าไปตั้งไว้สูงๆแบบนี้เนี่ยโอ้พวกปลูกตายเลย นะครับก็เอาพอประมาณนี้ก็กำลังหาจุดที่เรียกว่าสมดุล นะครับต่อจากนี้เป็นต้นไปก็เราก็จะเห็นเรื่องนี้วิพากษ์วิจารณ์กันในหน้าสื่อนะครับผมก็ขออนุญาตนำประเด็นนี้นำมาพูดคุยกับเราเห็นหลายคนส่งข้อความมาชวนผมคุยเรื่องนี้นะครับผมก็ขออนุญาตไปทำการบ้านก่อนแล้วก็เอามานำเสนอเดี๋ยวช่วงท้ายรายการเรามาตอบคำถามช่วงสากกะเบือยันเรือรบครับสักครู่ครับ
ไอน์สไตน์บอกว่าอยากให้เด็กฉลาดต้องอ่านนิทานให้เด็กฟัง เมื่อเด็กได้ฟังนิทาน เด็กจะมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เด็กที่ขาดความคิดสร้างสรรค์ก็อาจจะมีพฤติกรรมที่ชอบใช้ความรุนแรง ไม่กล้าแสดงออก ขาดการเรียนรู้และการพัฒนาที่ดี ซึ่งอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติได้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์จินตนาการให้กับเด็กๆ ด้วยการบริจาคหนังสือภาพสำหรับเด็ก ได้ที่โครงการอ่านสร้างชาติ มูลนิธิกระจกเงา
ครับกลับมาที่รายการประชาชน สามจุดศูนย์ ครับช่วงตอบคำถามสากกะเบือยันเรือรบคำถามแรกคุณพิสิทธิ์ครับ เลือกที่จะไม่นับถือศาสนาอะไรเลยได้ไหม ผิดกฎหมายเหรอครับ การคือ ในทางกฎหมายเนี่ยคุณไม่นับถือศาสนาอะไรเลยได้ครับ เพียงแต่ว่า จริงๆศาสนาเป็นเรื่องดีนะ แม้ว่าผมเนี่ย จะอยู่ในกลุ่มเดียวอยู่ในกลุ่มที่คุณพูดถึงว่าว่าไม่นับถือศาสนาคือผมไม่ผมไม่ใช่ไม่นับถือศาสนานะเพียงแต่ผมไม่มีศาสนา ผมไม่ระบุศาสนาลงไปในบัตรประชาชน แต่ว่าผมสนใจศาสนาผมไม่รู้จะพูดเรื่องนี้ยังไง นะครับผมชอบฟังปรัชญาทางศาสนา แต่ผมบอกไม่ได้ว่าผมเป็นพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นอะไรผมบอกแบบนี้ไม่ได้แต่ผมบอกไม่ได้ว่าผมเป็นสาวกของศาสนาใดอะไรเงี้ยศาสดาท่านใด ผมพูดแบบนั้นแบบชัดๆไม่ได้ผมไม่มีวัด ปฏิบัติประเภทแบบเป็นเหมือนคนที่นับถือศาสนาเขาทำกัน นะครับแต่ผมสนใจปรัชญาทางศาสนา ประเด็นก็คือว่าเราจะต้องมีจุดยึดเหนี่ยวนะครับศาสนาเนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่เรามีจุดยึดเหนี่ยว ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ต้องใช้จุดยึดเหนี่ยวโดยใช้ศาสนาคุณจะต้องใช้จุดยึดเหนี่ยวอื่นคุณอาจต้องใช้หลักอื่นในโลกนี้เขามีหลักว่าในเรื่องสิทธิมนุษยชนนักกิจกรรมพวก activist คนที่มีความคิดเป็นพวกเสรีนิยมใหม่เนี่ยเขาเขาก็ยึดหลักนี้แหละฮะเป็นเป็นเป็นยึดหลักเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรทำนองเนี่ยเคารพในความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน มันใช้หลักการเหล่านี้มันก็สามารถทำให้มัน มันมันสากลนะฮะ มันสากลแต่ว่าถ้าไม่นับถืออะไรเลยแล้วก็ไม่มีหลักเลยอันตรายมากนะครับ จริงๆเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องเคยเคยถูกเรียกอันตรายนะเพราะมันจะรู้จะยึดอะไรใช่ไหมครับมันก็เจ็บปวดนะ แล้วบางทีมันจะ ลึกๆแล้วมันอาจจะมันอาจจะเศร้ามากชีวิตมันต้องมีคุณค่าระบบคุณค่าหลักๆนะครับคุณพิสิทธิ์ไม่รู้ผมอธิบายเป็นงงหรือเปล่าคุณทรงพลเรื่องจำนำข้าวน่ะหลอกฝ่ายค้านชกกระสอบทุเรียนอยู่หรือเปล่าครับพอชกเพลินๆกระสอบขาดเจอหนามเต็มๆคุณทรงพลนี่อ่านขาด ด้านหนึ่งในทางการเมืองเนี่ยการที่ฝ่ายค้านทิ่มโครงการรับจำนำข้าวจะทำให้พรรคประชาธิปัตย์นั้นเสียฐานคะแนนและไม่สามารถแจ้งเกิดได้ในชนบทในพื้นที่ปลูกข้าวครับ ยิ่งจิ้มแรงๆทิ่มแรงๆนี่นะครับชาวนาเขาได้ประโยชน์อยู่คุณไปทิ่มเขามากๆล้มโครงการนี้ ชาวนาในภาคกลางและชาวนาภาคอีสานภาคเหนือที่เขาขาดทำข้าวปลูกข้าวเนี่ยเขาจะไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์ คุณทรงพลพูดแบบนี้ฟังขึ้น อันนี้ก็เป็นกลเกมทางการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ก็อย่ากลัวรัฐบาลจะประสบความสำเร็จในโครงการนี้ เพราะว่าถ้ารัฐบาลทำเรื่องนี้ประสบความสำเร็จนี้ผูกกันอีกสิบชาติเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนเหมือนกับไอโครงการกองทุนหมู่บ้านกับไอ้ไอ้ไอ้สามสิบบาทรักษาทุกโรคนั่นแหละไอโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยมันจะผูกทำให้ผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะอยู่ยาวกันยาวนานพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีทางได้เกิดครับ แต่ว่าคนชั้นกลางที่ไม่ได้ปลูกข้าวเขาไม่ชอบครับดังนั้นนี่ก็ต้องยอมรับว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยฐานเสียงในเมืองเนี่ยพรรคเพื่อไทยแล้วถ้าบริหารแล้วใช้เงินเยอะๆแล้วเขารู้สึกว่าเป็นการใช้ภาษีของคนทั้งชาติเนี่ยไปอุดหนุนชาวนาเนี่ยนะแต่ก็แปลกนะแต่ก่อนเราก็บอกว่าชาวนาเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะจะต้องช่วยเหลือแล้วเขาลำบากมาขนาดนี้เราให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยไม่ได้หรือไงอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมเข้าใจที่คุณทรงพลพูดถึงนะครับน่าสนใจคุณมิวาโกะชัยวัฒน์ขอนายกมเจ็ดนายกข้าราชการนะบกรายจุดคิดว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ถ้าเกิดได้สังคมไทยจะคิดยังไงครับเป็นไปไม่ได้ครับเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้นะครับก็ ในหลวงเคยบอกแล้วนะว่าการนายกพระราชทานนี่มัน ไม่เป็นประชาธิปไตยฮะ นะครับทำไม่ได้นะครับเลอะเทอะนะผมเชื่อคุณชัยวัฒน์นี่ เลอะเทอะมาก นะครับเลอะเทอะมากเรื่องนี้โอเคครับทั้งหมดก็เป็นเนื้อหาสาระในรายการประชาชน สามจุดศูนย์ ครับพบกันใหม่ครับเวลา ห้าถึงหกโมงเย็นผมสมบัติบุญงามอนงค์บก.จุดขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ